ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Boostergamer นะครับ และเราจะมารีวิว skin Ignis กันนะครับ คลิปนี้นี่ไม่ได้สอนไม่ได้อะไรอย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่าช่องเราเนี่ยคอนเทนต์มันมีแต่ roam ใช่ไหม ดังนั้นถ้าให้ผมมาเล่นกลางเนี่ย ผมแทบจะไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยมีแค่แบบเรียกว่ามาฝึกแล้วกัน เพราะว่ารู้มาว่าเฮ้ยถ้าเราอยากแบบปาไฟรัวๆเนี่ยให้ปา creep ให้ปา skill หนึ่งใส่ creep ตัวหลังก่อนนะ แล้วพอ cooldown มาปุ๊บให้ปาใส่ creep ตัวแรก แล้วมันก็จะแบบติดไปเรื่อยๆปาไฟได้รัวๆนะครับ แต่เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะว่าผมทำไม่ได้ โอเค แล้วเกมนี้นะครับ เป็นไฟปะทะน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเตี๋ยวเซียนเนี่ยมันได้เปรียบเรามากๆเลยตรงที่ว่ามันมีโล่นะ โอเค จังหวะนี้ผมก็น่าจะเดินลงไปกับไปเล่นล่างนะครับ รองเท้านะครับ ออกมาเป็นรองเท้าลด CC ดีกว่า ไม่ใช่ลด CC รองเท้าลด cooldown นะครับ น่าจะคุ้มกว่า แต่เกมนี้มันมีเตี๋ยวเซียนไง ผมก็เลยต้องแบบรองเท้า CC นี่นะฮะ ดูความแบบไม่ค่อยเล่น mage ไง first blood ไปเลย คือลืมตัวไว้ว่าตัวเองเป็น mage คิดว่าตัวเองเล่น roam ก็แบบเอาหน้าไปเช็คพุ่มให้หนึ่งที สรุปแตกตัวแรก โอเค สกอร์เป็น1-2นะครับ first blood เป็นผมเองล่อเล่นเลนบนอยู่ครับ เรามาช่วยเพื่อนครับ จังหวะนี้ โอ้โห ปาไฟได้รัวๆนะครับ ปาไปอีกฮะโอ้โห โคตรเจ็บ โคตรเจ็บ โดนดึงไปฮะ จังหวะนี้จะตาย โอ้โห มาถึงก็ตายอีกแล้วนะ คือผมทำเป็นอยู่ combo เดียวเว้ย ก็คือปา1ไปก่อน แล้วค่อย2ใส่ให้มัน stun ใช่ปะทำเป็นอยู่แค่นี้ combo อื่นทำไม่เป็นละ ถ้าแบบผมเล่นง่อยก็อย่าว่ากันนะฮะตอนนี้ผมออกเป็นตัดเลือดชิ้นแรกนะครับ เพราะจะเอามา cooldown นะ เอาดิ skill ไม่โดนด้วยเป็นไงอะโคตรเก่ง เดี๋ยวเราไปช่วยแอทริกนะครับ มาแล้วครับ เพนมาจังหวะนี้ปาไฟไปครับ ปา stun ปา ulti โอ้โห เกือบตุย แต่เมื่อกี้หันไปปา creep เฉยเลย ปาไฟใส่ creep ซะงั้น กด sprint มาครับเลนล่างโหอยากช่วยเพื่อน จังหวะนี้ต้องได้แล้วป่ะ โอ้ เป็น kill ของคุณลุงนะครับ คุณลุง มันเหมือนดับเบิลดอมากเลยนะ หรือว่าแบบทรงจอมเวทมันก็อย่างนี้อยู่แล้วดับเบิลดอเมอร์ลินอะไรเงี้ยมันก็หน้าตาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมต้องมีคาถาใส่หมวกจอมเวทแล้วก็ไว้เข่ายาวๆ ศัตรูอยู่ในพุ่มเยอะครับเขาจะเอามังกรเล็กนะ มีหน้ามาโซนฮะปาเข้าไปโดนตันครับติดตันครับชักกระตกไปดิ มีหน้ามา flicker ครับจังหวะนี้โหโคตรสวยครับ ulti เข้าไปครับอีกนิดได้ kill อีกแล้วนะ อย่างเอาครับตอนนี้อีกนิดมี blue แล้วนะครับบอกเลยว่าถ้าได้ blue มาเนี่ย อีกนิดมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง mana ครับมันจะมีปัญหาเรื่อง cooldown ได้ blue มาก็เป็น cooldown เพิ่มมา 20% นะครับแล้วเราก็ได้ ของตัดเลือดมาแล้วตัดเลือดมีลด cooldown อีก 10% นะครับ บอกเลยตอนนี้เอาจัดครับขนาดไม่ใช่ตัวช่ำนะเนี่ยยังเก่งขนาดนี้ ถ้าเล่นจนช่ำนี่จะเก่งขนาดไหน ปาไฟไปเรื่อยๆครับ โดนครับโดนคน เวลาผมเล่นเนี่ยผมจะทำสิ่งที่ผมจะทำอย่างเดียวเลยคือผมจะทำ skill 1แล้วก็2 1แล้ว2อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆโดนไม่โดนไม่รู้1โดนไม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า1ไปแล้วต้อง2ทันที จังหวะนี้เพื่อนโดดสวยครับ1 2ไปครับ1 2ไปครับ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โดนยิงเป็น1ทีฮะเก็บเลือดหลังป้อม ไอเทมที่ผมเล่นในเกมนี้กับไอเทมที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับไอเทมในหน้าจอเนี่ยจะเป็นไอเทมที่ควรจะออก
Absolutely
แต่ว่าเกมนี้มันแบบมันไอเทมมันก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ เพนมาครับจังหวะนี้1-2ไปครับ1-2 ulti ไปครับเก็บได้เตี่ยวเซียนมาจังหวะนี้ ยังไม่พอใจครับ เห็นไหมพอผม1ปุ๊บโดนไม่โดนไม่รู้2ไปแล้ว มาฮะจังหวะนี้โหโดนแช่2ตุยครับ double kill ของเตี่ยวเซียน ห้าวจัด ได้เล่นบนมาแล้วครับแอททิกเก็บไปได้ ผมน่าจะออกเป็น คาถาดูดเลือดนะครับ มันเรียกว่าอะไรนะเรียเบสซิ่ง เพราะว่าเวลาแบบจังหวะเพนเข้ามาเงี้ยโดนเพนฟันอ่ะอาจยังจะได้โล่เอาไว้รอดชีวิตอยู่แล้วก็ได้ดูดเลือดด้วย เนี่ยจังหวะนี้คือถ้าคนที่เล่นอีกนิดช่ำๆอ่ะเขาเคลียร์ creep เสร็จไปนานแล้วนะ เลนล่างมีประเด็นครับโอ้โหโดน stomp หนักจัดไม่ไปแล้วกันเคลียร์กลางโคตรติ๋ม เจอแท็บเอลสูครับ แต่ไม่เก็บนะ ในเรียเบสซิ่งมาแล้ว ต่อไปครับออกเป็นเดียเดม เพิ่มความแรงในผู้มีคน แต่ skill 1ไม่โดนนะแต่ก็ใช้2ไปแล้ว เคลียร์ creep กลางฮะ โอ้มีหน้ามาฟิกคอครับจังหวะนี้โหเรียเบสซิ่งช่วยชีวิตครับเอาคืนไหมฮะ ยังคงยืนอยู่ครับ อีกนิดยังคงยืนอยู่ครับยังคงปาไฟอยู่ครับยัง เอาละครับยืนอย่างนาน จังหวะนี้มีคนมาฮะ เคลียร์ dark ก่อน โอเคเคลียร์ dark ได้นะครับแต่ว่าไม่อาจที่จะกันป้อมกลางได้ ตัวของอีกนิดเนี่ยถ้า cooldown น้อยๆแล้วเรา skill 1ปาไฟได้เรื่อยๆตัวมันค่อนข้างอึดเลยนะ จังหวะแบบนัว fight อ่ะให้ใช้1 1 1ไปเลยอ่ะ มันจะได้โล่และได้วิ่งไวนะครับแต่ถ้าแบบ จังหวะบางจังหวะเนี้ยเราต้องการขัดศัตรูก็เป็น1 2เนี่ยอย่างเงี้ยขัดศัตรูก็คือใช้1 2ไป ไล่แล้วครับ Wonder Woman ได้มา1ตัวมีหน้าตุยไปฮะ เราต้องพยายามเอาป้อมกลางคืนนะอย่างที่ผมบอกว่าป้อมกลางเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญ เดินบนโดนดันอยู่ฮะ โคตรห้าวอ่ะโคตรห้าวกด sprint ไล่ fighter โอ้โหเป็น mage กด sprint ไล่ fighter เฉยเลยว่ะ แบบนึกว่าตัวเองเล่นล้อเลี้ยวอยู่ไง เดี๋ยว dark จะขึ้นครับ เนี่ยพอปาไฟรัวๆแล้วมันแบบได้โล่ไง เฮ้ยเตี๋ยวเซียนมันก็เอาเยอะเหมือนกันเตี๋ยวเซียนไปไล่ป่าเราเฉยเลย เป็นเกมที่ mage ดุทั้งคู่เลยนะแต่ mage เขาดุกว่าเลนล่างครับมีคนโดนลุมยำอยู่นะแต่ก็รอดมาได้ มีหน้า ulti แล้วครับเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ใช้ skill ได้นะครับจังหวะนี้ stun ไปหนึ่งทีใส่ ulti ไปครับ ยังคงปาไฟอยู่ยังคงปาไฟอยู่สู้ครับสู้ โอ้โห shutdown แล้วก็ได้ kill ตัวของเอลสุมาด้วยว่ะ เนี่ยคือจังหวะสู้อ่ะเราพยายาม1 1 1ไว้เราจะมีโล่ยิ่งสู้กับ carry นะ โคตรเก่ง ปาไฟรัวๆ ก็มาดิครับผมบอกแล้วผมเอาหมดโอ้โหเกือบตายเกือบตายนะ แอททิกเราไปนัว fight อยู่ตรงนั้นฮะนัว fight อยู่กับเพน เพน ulti ออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าเพนมันไม่มี ulti เข้ามาแล้ว2ไป2 1 1 2ไปเรื่อยๆครับ ได้ป้อมล่างมาแล้วนะภารกิจต่อไปคือป้อมกลางเจอเอลสุ แอททิกโดนเก็บไปแล้วครับ จังหวะนี้ครับเลนกลางครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ห่วงกลางมากเลยนะ คือเขาไม่ให้เราเลยนะ เลนกลางเนี่ย เคลียร์คลิปไปครับ เมื่อกี้มีคนโทรมานิดหน่อย โอ้โห โดนอันติ นีน่า จังหวะนี้นัวครับ จังหวะนัวไฟเนี่ย ชอบมากครับ จะรอดหรือเปล่า ไม่รอดฮะ แต่ว่าเพื่อนเราเก็บได้ และจะได้ป้อมกลางไหม เก็บไปได้ 5 ตัวด้วยกันครับทีมเรา
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเค น่าจะจบเกมได้เลยนะฮะ ฝั่งนู้นตายหมดเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำ damage ไปกันเท่าไหร่ ด้วยการเล่นง่อยๆอย่างนี้ แต่ว่า 9 kill นะ แบบไม่ได้ช่ำตัวนี้นะ แต่ว่า 9 kill นะครับ คือตอนแรกจะเอาไป roam แต่ก็เกรงใจเพื่อนๆก็บอกกลางก็ได้ โอเค ได้ที่1นะฮะ เหรียญเงินเมดว่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ แล้วเจอกันครับผม